เออถี่ได้มากับโอ้หเนะสูงจ้งแมตกี่คะแนนี่สิบไปแม่บอกแน่บ่มผาบังขานนี่โอไซนี่ไเไรอาจารย์บรเอายังมาได้เอยเนาะอาจารย์ยุบเลยวะเอารถเอาบนน้ำกันอย่าเสียอโโมทนาน

โอู้หลูกนี่มนม่นมนของเขาเมื่อ่ะโนนี่เพียงน,นี้มันบ่ะินลุมโอ้เข็เขนี้มันบ่ะขวายจะผุนบ่โอ้แสดงว่าวัดท่ากวางท่าผุนบ่อยกขึ้นมามนอลว,พอว,กกวงพวอ่อ,งพอจะลงเลยเหรอจะลงเลยฮะยุ <laughs> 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 ้ยใส่เขาหน่อย โอ้เสร็จเว่าก็อีสานได้แล้วทีอ๋อโดยได้๋มามาถอนละแถวน้องขามามาจากหลวปู่ถอนละตอนนั้นเนี้ยท่นยังไม่ทันได้สั่งสุอ๋อโดยตอนที่กดยังอยู่ทั้งคนเดี๋ยวอู้แสดงว่าเขาหน่อยเพิ่งมาดิหน่ขนาดคนอยู่ในประเทศจะคล้องอยู่หลวงปู่มาก่อนโอ้สุดยอดหลวงพ่อมาก่อน ยูนายยูนเพอรยูยนเพอร์ฟิสับพลิสไซเนาะโอ้มองพญานาคเลยเนาะอาธุอ่อนซ่อนนงปูผืนเดเด้มาพี่รุสาธุได้บุญในสวนเนาะเตรมาเด็เตรียมอะไบ่น้ำเงาเหมือนเมลเบหร์ธถนนโอ้ยอดีตคนสร้างเตุยุทธายุทธลาวเนี่ยฮะบ่เข้าไปยุทธายุทธลาวเลยมาแต่อินเดียฮะ อยู่ลาเขานี่บ่นั่นแหละโอ้อยู่แถวแถวบ้านชนพงามี้างานแถวบ้านป่าบัญญธรรมคุณมาก่อนเพิ่เคยอยู่นี่บ่ครับโรงพยาบาพ่อยู่นี่รับพ่อพิ่อยู่นาดีบ้างนึง oh นะพิ่ไปขอปริวาอย่างนั้แต่พิ่สาวบ้างนึงพิ่จำอยู่นี่มั้บ่ อาจารย์นี่คนทางไหนคนะนนี่ครยูกลองตยนน่คันะใครครับแสดงทางเข้ามาเมนบอนี่แมนบอลเย็นนี่แมนบออาจารย์ จะเปลี่ยนก้อนจะทรงคิ่ไปเลยกระบัวกรกบัวก็ใหม่อันนี้อันนี้คือบริเวณวัดเนาะเพราะบางในมุมสูงของอยู่ปากซองบริเวณเดี๋ยวเวียนๆก่อนเวียนก่อนโอ้ได้มีบนวาสนาได้มานนี่เนาะอ๋อ โอ้บางเดอนาสีไทยเนาะทะเลียนหน่อยไทยหูไวบ้เลยเลเว่นขนมยุทธ์จจอมใส่แว่นดีกหมอด้่อีกอบองเนาะด้วยนี่คือยุทธ์แม่เนาทำดีสถือว่ารงบทรงบาทขนมจงบาทในการด้ยทบิดเลยทบิบาทครึ่งแหละกับรงสลึงดจเฮ็ดบุญอยู่นี่บ่บาทเต้ตีนคขนมยทกทันบ่โอ้บ้าตเนาะโอจนเต็มเลยมดเลยเนาะ อันนี้มีแต่พระมันบอขนาดยูเทิร์นี้บอไมีอยู่นี่เ<น>พียงนี่บอตัวน,นี้เป็นผื่นเด้ผื่นเป็นตโต<อ>ัวขนาดก็เลี้ยนรพระตะกี้เพิ่นเอาลงแเด็ก็ปูนถอดเอาลูกกัปูนถอดขนาดขึ้นมาจะได้างไว้เป็นตัวนี้มันรวงเด้เอาไหวจุ<อ>๊บง่ะเป็น,ปปปนยัง <laughs> อันนี้คือสูงจะแม่นกันขนาดนี้สิบปลายแม่นขนาดสิบปลายบอไรจากฐานบอเริ่มจากอันนี้ขนาดแต่ฐานกับสิมินซะ อันนี้กโอ้ส4นี่เนาะรถขึ้นมาบัวลอยได้ยางน้ำแห้งองตากันน้ำกันเ่มาน้ำกันรถท่กนเากันเซื้อรถสูงเคนขี่เลยนี่คุณ จันทักยุไซขนาดทักยุทั้งนี่บ่ร่างนี่บ่อ๋อเนาะชาวบ้านชานี่มันจะไปทักอีส่วนนี่ยุไซนี่ทักนั่นทักนั่นบ่อันอันนี้ก็เป็นของเขาเมดบ่ทักนั่นเป็นดินขเจ้าสือส่วนบุคคลจรถวายอ๋อสือถวายอ๋ออันนี้มีจักอุบ่านขนาดเทือกเขียดนี่ดูว่าเมิดดูสะโพกหัวเตยนี่บ่อันบ้านวัดนี่สะโพกหัวเตยนี่ยาวหลุม มีมูบัตินี่ทางในแน่นี้มูบัติเนี่ยตรงตรงมันมีค้อยสรอยมีแต่บัติเดียวเห็นบ่กว่าทั้งพี่เด้ทั้งพี่ยังมีบ่พีัติพี่จะปลาเมื่อวันนี้เป็นส่วนขจอาเมื่อได้หนีเนาะโอ้ยอาจารย์โอ้ยถั่าเอเนาะสุดยอดสุดยอดอะแต่เป็นบุญตาแล้วได้เห็นนะโมธนากุบาอาจารย์ 啊、哦、弄吧。